6 สิ่งที่เปลี่ยนไปในรุ่น XLS มีอะไรส่วนของห้องเครื่องสิ่งที่เปลี่ยนไปเลยคือด้านบนแผ่นกันความร้อนไม่มี แต่พี่ๆไม่ต้องห่วงไม่ต้องคิดมากเลย เพราะว่าออกรถกับ อิ๊กคิวฟอร์ด คิวแถมให้ทั้งหมดทุกคันอยู่แล้วสำหรับตัวแผ่นกันความร้อนรวมถึงแถมพิเศษคือตัวโช้คค้ำฝากระโปรงมีมาให้ด้วยสำหรับใครออกรถกับ EQ นะครับตัวกระจังหน้าก่อนเลยเป็นสีเทากราไฟตัวนี้ปรับเปลี่ยนใหม่ให้ดูหรูกว่าเดิมในตัวรถ XLS ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วไซส์เท่าเดิม แต่เปลี่ยนด้วยดีไซน์ใหม่ที่เป็นสีรมดำแบบนี้มาพร้อมกับตัวก้านที่เป็นดีไซน์ใหม่ให้ดูความแข็งแรงบึกบึนบอกเลยว่าล้อ 17 ไซส์เนี่ยหล่อมากๆ ภายในห้องโดยสารคันนี้ก็ปรับเปลี่ยนจากเบาะธรรมดาที่เป็นเบาะผ้าคันนี้ได้มาเป็นเบาะหนังเกรดเดียวกับในรุ่น Ranger Sport เลยดีไซน์เนี่ยเหมือนกันเลย สีคอนโซลทางด้านหน้าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเดิมๆเนี่ยของเดิมเขาจะเป็นสีเทาออกสีเทานมนะ ตอนนี้เปลี่ยนให้ลุคมันดูดุขึ้น ดีไซน์ในตัวกันชนหลังคันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับทำเป็นสีดำด้าน